สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่เวค่ะในช่องเวป Zezoir เป่าขลุ่ยจีนนะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาพูดเรื่องการหมดไฟในการเป่าขลุ่ยจีนของพี่ที่ผ่านมาประมาณ 3-4 เดือนกว่าๆเนาะถามว่าหมดไฟที่นี้คือหมดไฟแบบไหนหมดไฟแบบทุกครั้งที่จับขลุ่ยเนี่ยพี่ไม่มีความสุขในการเป่าขลุ่ยจีน มันไม่ได้ว่าหยุดจับไปเลยซะทีเดียว แต่ก็ มันไม่ได้ happy เหมือนที่เคยจับอีกต่อไปแล้วพี่รู้สึกว่าภาวะการหมดไฟในการเป่าขลุ่ยจีนของพี่อ่ะมันมีหลาย ๆ สาเหตุร่วมกันเนาะจนมันเกิด เป็นไอตัวภาวะนี้เกิดขึ้นก็คือพี่เนี่ยช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมามีป่วยบ้าง มีย้ายงานบ้าง มีแบบเปลี่ยนงานมีอะไรเงี้ยทำให้มีความเครียดสะสมอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว รวมทั้งใน YouTube เนี่ยพี่อ่ะไม่สามารถตอบคอมเมนต์ได้ แล้วก็เลยทำให้น้องๆหลายคนอาจจะไม่พอใจเนาะ inbox เข้ามาแบบตัดพ้อว่าพี่ไม่ตอบเม้นต์หนูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยต้องแบบขอโทษจริงๆมันมีช่วงเวลาที่พี่ไม่สามารถพิมพ์เม้นต์ตอบไปได้เนาะแล้วก็อยากจะฝากอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะแบบปรึกษาพี่ในเรื่องขลุ่ยจีนหรืออะไรเงี้ยให้มาพูดกับพี่ใน inbox ของทางแฟนเพจเวป Zezoir เป่าขลุ่ยจีนพี่จะมองเห็นแล้วก็ได้ตอบมันได้เร็วมากกว่าใน YouTube นะจ๊ะไอภาวะหมดไฟเนี่ยนอกจากว่าไอเรื่องต่างๆที่มันไม่ได้เกี่ยวกับขลุ่ยมากนักทำให้พี่รู้สึกเครียดแล้วมันมีอีกอันหนึ่งคือพี่จมกับการฝึกทักษะทักษะหนึ่งแล้วพี่ฝึกทักษะนี้มาเป็นระยะเวลานานมากแล้วจนมันกึ่งท้อใจแล้วด้วยซ้ำว่าแบบเอ้ยทำไมเราทำไม่ได้ทีแล้วก็เกิดภาวะกดดันแล้วก็ต่อว่าตัวเองพอพี่ฝึกมันไปเรื่อยๆมากๆเข้าไอ้ทักษะที่มันเป็น อันเนี้ยทำแบบนี้ได้นะแต่พอไปทำในขลุ่ยอ่ะดันทำไม่ได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันพอพี่เนี่ยฝึกทักษะนี้มากๆก็จมไปกับมันมากๆทำให้อยู่ๆก็มีเหมือนเสียงในหัวพูดว่าเฮ้ย ถ้าแค่นี้ยังทำไม่ได้อ่ะสอนใครได้วะ นายกำลังทำให้คนที่รออยู่ผิดหวังไปเรื่อยๆนะนายมันไม่มีค่าพอที่จะมาเล่นขลุ่ยอีกแล้วนายมันแบบไม่ดีไม่เก่ง คำพูดพวกนี้ขึ้นมาในหัวเยอะมากแล้วก็เกิดคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยหรือว่าเราไม่ได้ เหมาะกับการเป่าขลุ่ยวะงี้ขึ้นมาอย่างนี้เลยพอมันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บกลายเป็นว่าตัวพี่เนี่ย เริ่มต่อสู้กับคำในหัวไม่ไหวบวกกับจิตใจที่ไม่ได้เข้มแข็งพอในการดำเนินชีวิตด้วยทำให้พี่ไม่รู้สึกถึงความสุขเวลาหยิบขลุ่ยขึ้นมาเป่าอีกแล้วเนาะ นั่นแหละเป็นเหตุที่ทำให้มันไม่มีคลิปอะไรออกมาเลยในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนาะอ่ะพอมันเป็นแบบนั้นน่ะ พี่ออกมาได้ยังไงพี่ออกมาได้เพราะว่าพี่ถามตัวเองครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยเว็บ นายมาเป่าขลุ่ยเพราะอะไรวะ เพราะกลายเป็นว่าหลังจากที่จับมันน้อยลงเนาะเริ่มเหมือนไม่อยากจับแล้วรู้สึกทุกครั้งที่เป่าจะทรมานเหมือนรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอตลอดเวลา ก็เลยต้องถามตัวเองว่าเฮ้ยที่เรามาเป่าขลุ่ยเนี่ย ทำไมเราถึงมาเป่าขลุ่ยถามตัวเองครั้งนึงนะ ก็เจอว่าพี่ชอบเสียงของขลุ่ยจีนเนาะแล้วก็จริงๆ เป้าหมายของพี่คือการเป่าเพื่อความสบายใจด้วยซ้ำอ่ะ พออันเนี้ยเฮ้ยมันเจอเหตุผลที่เราชอบเขาอีกครั้งหนึ่งทำให้มันเบาลงแล้วก็ถามถึงตัวเองว่าทำไมเราถึงทำช่อง YouTube เพราะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะทำให้น้องๆหลายๆคนผิดหวังว่าแบบเอ้ยพี่แกะเพลงไม่ใช่เหมือนแบบเพลงที่หนูขอยังไม่ได้เลยพี่ทำของคนนี้ก่อนคนนี้ขอทีหลังหนูอะไรเงี้ยจริงๆน้องๆเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยนะตัวพี่ต่างหากที่ผิดเองพี่รู้สึกว่าพี่ทำไม่ดีพออ่ะเหมือนแบบเราไม่ดีพอที่จะทำคลิป ให้น้องๆดูอีกแล้วก็เลยต้องกลับมาถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ย เว็บที่เราทำ YouTube เนี่ยช่องขลุ่ยจีนเนี่ยทำมาเพื่ออะไรวะพี่ก็เลยอ่ะตอบคำถามตัวเองได้เพราะว่ากลับไปหาสมุดโน้ตเก่าๆของพี่แล้วก็เจอว่าพี่อยากทำช่องขลุ่ยจีนขึ้นมาเพื่อตอนนั้นช่องสมัยเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วมันยังไม่มีช่องที่เป็นแบบขลุ่ยจีนสอนเยอะขนาดนี้ตอนนี้ช่องอื่นๆเขาก็เริ่มขึ้นมาสอนกันเนาะพี่อยากทำช่องให้น้องๆที่ไม่สามารถหาที่เรียนขลุ่ยจีนได้ แบบเริ่มต้นได้ดูในช่อง YouTube คือจะเรียนที่ไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องมาเจอพี่ก็ได้ไม่ต้องไปหาที่เรียนที่ไหนอะไรเงี้ยเบื้องต้นพี่เว็บได้ทำขั้นตอนการฝึกไว้หมดแล้วรวมทั้งเพลงที่เป็นแบบฝึกหัดด้วยนะถ้าฝึกตามช่องของพี่มามันก็จะค่อนข้างเป่าเพลงได้แล้วก็ถ้าใครอยากจะเรียนเพิ่มเติมอันนั้นก็คือไปหาเทคนิคเสริมเพิ่มเติมจากที่อื่นก็ได้แล้วอะไรเงี้ยคือพี่แค่อยากเป็นคนเริ่มต้นสำหรับน้องๆที่อยากเป่าขลุ่ยจีน พอพี่กลับมาเจอนี่อีกครั้งนึกว่าอ๋อ จริงๆเราเหมือนลืมเป้าหมายในการทำช่องไปเนอะกลายเป็นว่าเหมือนเราเครียดกับการที่ว่าต้องแกะเพลงให้ได้สอนอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันทำให้พี่รู้สึกว่าพอพี่ทำตามที่เหมือนใครขอมาไม่ได้พี่รู้สึกเสียใจมากๆที่ทำให้น้องๆผิดหวังมันกลายเป็นว่าเราดันคาดหวังกับความคาดหวังของน้องอีกทีนึงเข้าใจไหมตัวพี่เองอ่ะดันเป็นคนที่คาดหวังกับความคาดหวังของน้องๆที่น้องๆบอกว่า หนูแบบหนูจะได้เพลงนี้ไปเป่าอะไรเงี้ยพี่ทำให้ไม่ทันก็เลย กดดันตัวเองจนไม่อยากทำเพราะว่าพอทำเพลงนี้ขึ้นมาเวลาแกะเพลงเนาะมันจะมีแกะเพลงนี้เอ้ยแกะได้ครึ่งเพลงตันและคิดไม่ออกแล้วก็เลยต้องมาแกะอีกเพลงนึงมันอาจจะง่ายกว่าก็ทำให้ได้เอาเพลงนี้ยกขึ้นมาก่อนเพลงที่เคยแกะไว้ครึ่งนึง แล้วด้วยความที่ย้ายที่อยู่ไปมาด้วยไอ้เพลงที่เคยแกะไว้ก็ดันหายไป แล้วก็คอมเสียก็ ทุกอย่างที่จดไว้ก็คือหายไปกลายเป็นว่ามันไม่ได้ว่าไม่ได้ทำหรือว่าไม่ได้สนใจแต่เพียงแค่ว่า ด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างทำให้พี่แบบไม่ได้ทำให้หนูพี่แบบเสียใจขอโทษจริงๆแล้วก็อาจจะต้องบอกว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในช่องหลังจากนี้คือพี่อาจจะไม่ได้เน้นไปที่ว่าแกะโน้ตแล้วเพื่อมาสอนอย่างเดียวแล้วพี่อาจจะอยากแบ่งปันเรื่องที่พี่ไปเจอมาระหว่างการฝึกหรือว่าระหว่างการสอนที่พี่แบบขออนุญาตว่าเอากรณีนี้มาสอนแบ่งปันใน YouTube แล้วกันเนอะมันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่มันจะเป็นการแกะโน้ตแล้วก็มาอธิบายโน้ตแล้วก็สอนเป่าเพลงอาจจะเปลี่ยนเป็นการพูดคุยกันมากขึ้นเนาะการที่พี่หมดไฟคราวนี้ทำให้พี่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นพี่คนเดียวที่เป็นภาวะนี้เพราะว่าใน Facebook ใน Inbox ก็มีน้องๆหลายคนก็ยังส่งข้อความลักษณะนี้มาพี่มันยากจังเลยผมไม่อยากเป่าแล้วหนูไม่อยากเป่ามาแล้วพี่เลยอยากจะบอกว่า พี่อ่ะก็มีอารมณ์แบบนี้เหมือนกันแล้วก็พี่เว็บให้กำลังใจมัน หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยตัวเองเป่าได้ช้าเพื่อนเราเป่าเร็วทำไมคนนึงเป่าได้แล้วทำไมเรายังเป่าไม่ได้เราแม่งแย่หรือว่าเราไม่เหมาะสมที่จะมาเป่าตรงนี้หรือเปล่า พี่รู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวอยากให้เปรียบเทียบกับตัวเองว่าวันนี้ที่เราเป่ามันดีขึ้นกว่าตัวเองที่เป่าในเมื่อวานไหมถ้ามันดีขึ้นสมมติวันนี้เราลากเสียงได้ยาวมากขึ้น1วิก็ถือว่าเราก้าวหน้าแล้วอย่าเปรียบเทียบกับคนอื่นเปรียบเทียบกับตัวเองนะจ๊ะมันอาจจะเครียดหน่อยๆเนอะแต่ก็อยากจะฝากไว้เพราะว่าตอนนี้มีน้องๆหลายคนที่ inbox เข้ามาว่าแบบเหมือนแบบหนูเป่าไม่ได้ทีหนูอยากจะวางขลุ่ยแล้วก็สู้ๆเขานะคะทุกคนพี่เวปก็เป็นเหมือนกันขนาดพี่เนี่ยที่เป่าเพลงที่หนูเห็นว่าพี่เป่าเพลงได้พี่ยังรู้สึกท้อแท้เลยบางครั้งอะ ก็แค่ต้องกลับมาเนอะถ้าเรายังชอบมันอะยังไงเราก็กลับมาอยู่ดีเจอกันใหม่คลิปต่อไป